ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อสละผู้สำเร็จวิชา ณ ฉัพพรรณรังสี วัดประดู่ทรงธรรมอยุธยา วิชาเมตตามหานิยมขั้นสูง ลุงบุญธรรมของกงจาบฆราวาสลวงเวท หลวงพ่อสละเถรปนโน วัดประดู่ทรงธรรมอยุธยา ผู้สำเร็จวิชา ณ ฉัพพรรณรังสี อันเป็นวิชาเมตตามหานิยมชั้นสูงของวัดประดู่ทรงธรรมอยุธยา ณ ฉัพพรรณรังสีก็คือรังสีออร่าของพระพุทธเจ้าที่มี สีนีละหรือสีเขียว สีปีตะหรือสีเหลือง สีโลหิตะหรือสีแดง สีโอทาตะหรือสีขาวเงินยวง สีมันเชษฐะหรือสีแสด สีประภัสสรหรือสีเสื่อมพรายเหมือนแก้วผลึก คือสีทั้งห้าข้างต้นรวมกัน ใครที่อยากจะได้ครอบครอง พระของท่านต้องขึ้นไปกรรมฐานกับท่านถึงจะได้มา ผงรัตนมาลานี้ท่านว่าเมตตามหานิยมชั้นยอด ผงของท่านนั้นกว่าจะทำได้แต่ละครั้งต้องรอมวลสารตามตำรา เช่นกล้วยที่ชาวบ้านนำมาใส่บาตร การที่จะแบ่งเก็บไว้ไม่ใช่ไปเอากล้วยจากตลาดมาทำ มวลสารที่ได้มาต้องเกิดจากศรัทธาที่ชาวบ้านถวาย ตรงตามวันและฤกษ์ยาม ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าจะได้มวลสารครบเมื่อใด นอกจากมวลสารที่ดีแล้ว หลวงพ่อท่านก็เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานด้วย กระแสจิตนั้นไม่ต้องพูดถึง เรียกได้ว่า พระผงของท่านนั้น ดีทั้งในคือมวลสารและดีทั้งนอกคือพิธีกรรมการปลุกเสก ด้วยพระมีอภิญญาสูงบริสุทธิ์อย่างหลวงพ่อสระนับว่าท่านเป็นขรัวแห่งประดู่ทรงธรรมอีกท่านหนึ่งเลยทีเดียว หลวงพ่อสระเกจิที่ท่านกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ผู้สืบสานองค์ความรู้ตำราของสายประดู่ทรงธรรม ซึ่งศิษย์สำนักวิชานี้มีอยู่มากมายท่านเป็นลูกศิษย์และมีศักดิ์เป็นลุงบุญธรรมของกงจาบคารวาสจอมขมังเวทสายวัดประดู่ทรงธรรม อาจารย์ของหลวงพ่อเทียมหลวงพ่อกี่หลวงพ่อแทนสามพระเกจิผู้โด่งดังที่ตะกรุดไม่หลอมละลายในพิธีวัดประสาท หลวงพ่อสระท่านถือสมถะจำวัดบนไม้กระดานแผ่นเดียวเป็นประจำ เมื่อท่านละสังขารท่านก็ละสังขารบนไม้กระดานแผ่นเดียวกันนี้ หลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้วกระดานแผ่นนี้ได้กลายเป็นพระธาตุมาจนถึงปัจจุบัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่